เนี่ย แม่เรียกตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ย ไปไหนมา <laughs> ไปไหนมา ได้ข้าวมา เออ มาเร็ว รถมา รถมา มานี่ โอ้โห คอยไม่ไหวเลย ไปหากินเอง มันคอยไม่ไหว ร้อนนะ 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 ร้อนป่ะ ไปหากิน หากินเอง เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก มันแกะแล้วเราจะไปสะบัดทำเรื่องอะไร มันร้อน มันร้อน วิ่งมาจากไหนเนี่ย วิ่งมาจากข้างทางถนนเนี่ย ไปไหนมา เป่าค่ะ เป่าค่ะ มันร้อนนะ เสียงรถมานะ เสียงรถมานะ แม่บอกว่าอย่าออกไป ออกไปนะ รถเยอะแยะ อ่ะ จับให้เข้าที่ จับให้เข้าที่ มันร้อน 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 <laughs> มันร้อน ก็บอกมันร้อนไง เอา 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 <laughs> เอาไปไหนนะ เอาไปนู่นมันก็ร้อน อยู่ตรงนี้มันก็ต้องร้อน เพราะมันร้อน เอา เอา เอาไปตรงไหนมันก็ไม่เย็นหรอกลูก มันร้อนเหมือนเดิม ให้มันเย็นก่อน เอา ลากไป ปล่อยมันเย็นก่อนลูก ใจเย็นๆ เอา ไหนบอกให้มันใจเย็นๆ ไม่ได้เลย มึงเนี่ยใจร้อน รอก่อนลูก รอให้มันเย็นก่อน อ่ะ อ่ะ เออ ก็มันร้อน มาแม่เป่ามา มาแม่เป่าให้เร็ว มา แม่เป่าก่อนเร็ว อ่ะ อ่ะ ทำไงจะได้กิน มาแม่เทให้มา แม่เทมา แม่เทมา มา มาเทมา เทตรงไหนดี อ่ะ แม่เท อ่ะ แม่เท อ่ะ เทออก เออ เออ เทออก เทออก อ่ะ อ่ะ เทเดี๋ยวมันก็เย็น มันร้อนอยู่ดีแหละ เทมันก็ร้อนอยู่ดี ก็มันเพิ่งจะเสร็จ แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็เย็นแล้ว อยู่ในถุงมันก็หิ้วไปหกจนได้ ไม่ต้องได้กินอ่ะ เอา เอา เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ หึ เสียงอะไรวะ เสียงรถ เออ เสียงรถอะไรวะ ดังจัง รถเยอะแยะ วิ่งไปได้ไง เดี๋ยวก็ชน ไอ้แดงอะนะ มันโดนรถชนไปแล้วใช่ไหม หึ เห็นป่ะ เห็นเลือดไอ้แดงไหมนั่นน่ะ โค้งอะน่ะ วิ่งไปเหอะ มันไม่มีอะไรกินหรอกบนถนนน่ะ จะวิ่งไปทำไม หึ สอนไม่จำ มันร้อนแล้วแม่ไปแล้ว ก็บอกมันร้อนก่อน รอมันก่อน นั่งก่อน นั่งคอยก่อน มันเหนื่อยก็นั่งก่อนสิ คอยกินไป เดี๋ยวมันก็เย็นอะ ไม่ร้อนก็กินไป บอกไม่ฟัง <laughs> จะบอกว่ามันร้อน บอกกี่รอบแล้วเนี่ยว่ามันร้อน ไม่ต้องรีบหรอก ข้าวมันอยู่นี่แล้ว มันไม่หนีไปหรอก แม่ไปแล้ว ให้มันเย็นก่อนนะ รถมาเห็นไหม อย่าออกมานะ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนลูก ให้มันเย็นก่อน แม่มา เดี๋ยวแม่มา ค่อยกินไป แม่วันนี้หอบหืด ไม่มีใครเลย ไอ้แดงก็หาย ไอ้ขาวก็หาย